วันนี้จัดให้เป็นกระบะสายใช้งานนะคะมิตซูบิชิโตโยต้า สองจุดห้า จี อาร์ เอ็กซ์ คันนี้ปี สิบเจ็ด นะ ราคาเงินสด สามแสนห้าหมื่น บาท ซื้อผ่อนนะคะ ก็ผ่อนตลอดสัญญา หกพันหกร้อย นะเอารอบๆต้นฟรีดาวน์นะคะลูกค้าเดี๋ยวพาดูตัวรถ อ่ะสีดำยังไม่ได้เก็บงานนะ อ่าคันนี้นะคะเป็นระบบเบรก เอ บี เอส แล้วนะจ๊ะ แล้วก็แบตเตอรี่เก่าเราเปลี่ยนให้นะลูกค้านะ มอโต้แผ่นเพจอยู่ฝั่งโน้นนะ เออบอดี้สวยๆรถยังไม่ได้ล้างนะคะ แม็กซี่แปดเก่าแล้วเราเปลี่ยนให้กระจกปรับข้างเป็นโครเมียมพร้อมไฟเลี้ยวนะคะ ชุดแต่งคิ้วกันศาสตร์นะคะ ทั้งสองฝั่งเลย มือจับเป็นโครเมียมคันนี้เลขไมล์เจ็ดหมื่นนะ เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันกุญแจรีโมทนะคะพวงมาลัยก็จะเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะ มีแอร์แบ็กฝั่งผู้โดยสารและคนขับนะ แอร์ manual วิทยุธรรมดาเกียร์ห้า speed เป็นเบาะผ้านะจ๊ะ บอดี้สวยๆแบบนี้เป็นอาคมชัดนะคะ แคปเปิดได้นะ มีบล็อกแม่แรงให้นะคะคันนี้ liner ตรงรุ่นบอดี้สวยๆแบบนี้อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมลิงก์ไลน์เบอร์โทรด้านล่างสนใจเพิ่มเติมเลือกเธอเลือกโทรไม่เดินต่างจังหวัดทางเสียได้ที่สได้ถึงบ้านจ้า